ผมได้รับ challenge จาก top donate อันดับหนึ่งมาว่า ถ้าผมจบเกม Resident Evil เจ็ด ในโหมด Madhouse โดยไม่ใช้ยาได้ เอาไปเลย หนึ่งพัน ดอลลาร์ฮ่องกงอ้อยเหี้ย clickbait และใครปอดแหกไม่พร้อม เรื่องของมึง เพราะสิ่งต่างๆรอบตัวมันไม่รอให้มึงพร้อมหรอก งั้นเราก็เข้าไปในเกม Resident Evil เจ็ด มึงจะเก๊กเสียงทำไมวะ เรื่องของกู เกริ่นก่อนสำหรับใครที่ไม่รู้จักเกมนี้เพราะแชทแม่งถามกันไม่หยุดเลยว่าเกมเหี้ยอะไร ทั้งที่กูก็แท็กไว้ในไลฟ์แล้ว แต่ก็ถามกันในเกมนี้เริ่มที่เราได้อีเมลจากภรรยาที่หายตัวไปตั้งสามปี บอกว่าให้ไปรับหน่อย เราก็ดีใจที่จะได้เจอหน้าเมีย ก็เลยบึ่งไปถึงชนบทของรัฐลุยเซียนาจะไปเจอบ้านหลังที่ตามหา แต่เจ้าของบ้านหลังนี้ไม่ปกติสักเท่าไหร่ เราเลยต้องหาทางเอาตัวรอดจากบ้านหลังนี้ไปพร้อมกับเมียเป็นที่รัก เรื่องมันก็ประมาณนี้แหละ พูดถึงเกมการเล่นดีกว่า เพราะเนื้อเรื่องคงไม่ต้องพูดเยอะ เกมมันออกมาเจ็ดปีแล้ว ใครยังไม่รู้ เรื่องของเกมการเล่นของ อาร์ อี เจ็ด ก็คือการเอาตัวรอดอย่างที่บอกไปข้างต้น ในโหมดปกติแล้วสำหรับใครที่เล่นครั้งแรกเล่นไม่จริงจัง มันก็ยากระดับหนึ่งนะ ทั้งบอสทั้งมอนก็อึดในสไตล์เกมตระกูล Resident อยู่แล้ว ยากับกระสุนเนี่ย ถ้ามึงไม่ตั้งใจหาหรือใช้อย่างไม่ประหยัด เรียบร้อยเหี้ยขี้แตกเพราะถ้าเราใช้ของที่มีอย่างไม่รู้คุณค่าของมัน ยิงมอนทุกตัวที่เจอ ใช้ยาทันทีที่เลือดไม่เขียว คุณมีสิทธิ์ที่จะจบเกมไม่ได้เลย และเกมมันยิ่งชอบซ่อนในที่ลับสายตา หายากๆ ต้องก้มๆเงยๆ เอาหน้าไถกับกำแพง ถ้าไม่งั้นก็ไม่มีทางเจอ และเมื่อคุณเปลี่ยนโหมดระดับความยาก จุดไอเทม มอน หรือวิธีผ่าน area ก็จะเปลี่ยนไป ยิ่งยากเท่าไหร่ ยิ่งท้าทายเท่านั้น ในโหมดยากสุด Madhouse การกำจัดมอนตัวหนึ่งเนี่ย มันผลาญทรัพยากรคุณเยอะมาก ต่อให้คุณสำรวจ map ขนาดไหน คุณยังแทบไม่เหลือกระสุนหรือยาเลย ดังนั้นมันจะดีกว่าถ้าเราใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาด แอบซุ่มรอศัตรูให้มันเดินผ่านคุณไป แล้วหลังจากนั้นคุณก็หยิบมีดขึ้นมา แล้วก็ หนีไอ้เหี้ยหนี ไม่ต้องเสนอหน้าไปสู้กับพวกแม่งไงไอ้สัตว์เปลืองของชิบหาย นี่ เออ นั่นลุงเหรอ หลานจะเอาแต่หนีปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้นะ โลกนี้มันไม่ได้ใจดีขนาดให้เราหนีได้ตลอดหรอก หลานจะต้องรู้จักสู้ หาทางเอาชนะชนะความกังวลในใจหลาน เนี่ยนี่มัน นี่มันเรื่องของกูอีแก่ ถ้ามันมาตัวสองตัวไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้ามันมาเป็นฝูงอย่างนี้ตัวใครตัวมัน เพราะถ้าคุณคิดจะสู้กับพวกมัน แสดงว่าคุณแข็งแกร่งยิ่งกว่าใครงั้นเหรอ เป็นคนที่ควรค่าแก่การยกย่องงั้นเหรอ ไม่ใช่เหี้ยมึงจะโดนพวกแม่งรุมแทะจนตายไอ้เหี้ยโง่ แต่การตายมันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเล่นรอบแรก อย่างน้อยก็ต้องสักรอบสองรอบอะเพราะเกมอื่นๆในตระกูล อาร์ อี มันจะมีให้หลบหนีให้ปัดได้หรือหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนไปเลยก็มี แต่กับ อาร์ อี เจ็ด ไม่มีนะครับ ในเกมส่วนใหญ่จะบังคับให้เราต้องโดน แต่อย่างดีที่เรายกมือขึ้นมากันได้ มันจะช่วยลด damage ลงได้ระดับหนึ่ง แต่ในโหมด Madhouse เนี่ย ต่อให้ยกขึ้นมากันแล้วมันก็เจ็บปางตายอยู่ดี เลยทำให้เราต้องมีตายกันบ้าง แต่ในโหมดเหี้ยนี่กูตายไป สามสิบ กว่ารอบ ตายเมื่อไหร่กลับไปนู่นไอสัตว์ save ล่าสุดโคตรไกล โดนลุงแจ็คขับรถชนตาย โดนมอนกิกกี้ตบทีเดียวตาย โดนแมลงฝูงเท้าช้างกัดตาย เดินมั่วไปชนกับระเบิดตาย กระทืบมอนหมด map จนไม่เหลือกระสุนสู้กับบอส ไม่ตาย แต่มึงต้องรีกลับไปเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น และตอนนั้นมึงจะอยากตายเอง พ่อมึงตาย แต่มันก็ตายกันหมดอะยิ่งบ่อยครั้งก็ยิ่งท้อ จนอยากลบเกมทิ้งก็มี แต่ยอมแพ้แค่ตรงนี้เหรอวะ มึงต้องเปลี่ยนมุมมองนะเว้ย การตายในเกมจริงๆ มันก็เหมือนกับการเจออุปสรรคในชีวิตจริงนั่นแหละ แม้ว่าจะเจอความยากลำบาก และต้องล้มลุกคลุกคลานบ่อยครั้ง แต่มันก็คือโอกาสที่เราได้ลองเริ่มใหม่อีกครั้ง ให้กำลังใจในการพยายามอีกครั้งหนึ่ง ลองมองมันใหม่ ให้เป็นเหมือนบทเรียนในชีวิต เพราะว่าทุกครั้งที่เราล้มคือการได้เรียนรู้บทเรียนใหม่ ความผิดพลาดที่เจอไม่ได้หมายความว่าเราจะจบอยู่ตรงนั้น แต่มันเป็นเหมือนโอกาสที่เราจะได้กลับมาแก้ไขและทำให้ดีขึ้น ทุกครั้งที่เจอความลำบาก และยังลุกขึ้นมาได้ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า การเติบโต เกมมันยาก แต่ไม่ยากเกินความสามารถคนแน่นอน ผมรับประกัน เพราะถ้าผมผ่านมันมาได้ทำไมพวกคุณจะไม่ได้ ผมไม่ใช่คนพิเศษอะไร ก็แค่มนุษย์ธรรมดาหาเช้ากินค่ำไม่มีการไม่มีงาน ไม่มีการศึกษา ไม่มีแฟน เนิร์ด ขี้เกียจ ขี้โรค ขี้น้อยใจ ขี้เพ้อเจ้อ ขี้แพ้ ขี้เหม็น ขี้โวยวายด้วยบางที เห็นไหม ผมก็ไม่ได้มีดีอะไรมากมาย ผมก็ทำได้ กลับมาที่เกมก่อนไอ้สัตว์ ก่อนที่กูจะพาพวกมึงออกไปหาวันพีซ ความยาก ในที่นี้มันยากที่ทรัพยากรเรามีน้อย เราจะทำยังไงให้ผ่านไปได้โดยมีของอย่างจำกัด วิธีที่หนึ่ง หนี อย่างที่บอกไปก่อนหน้า มอนตัวเล็กที่ไม่ได้บังคับเราสู้ เราก็เดินอ้อมเอา หรือยิงให้มัน stun แล้วค่อยวิ่งผ่านไปไปก็ได้ ไม่ต้องยิงให้ตาย แล้วถ้ามึงคิดมากว่าบาดแผลที่กลางหลังอาจจะเป็นความอับอายของวงตระกูลมึง มันก็ทำได้ ซึ่งตามไปที่ข้อถัดไป สอง ถ้าหนีไม่ได้ก็ต้องสู้ มันจะมีฉากบางจังหวะที่ต้องสู้กับบอส หรือมอนมันยืนขวางทางไปต่อ ในจังหวะนั้นแหละคือโอกาสในการใช้ skill Aim Lab ที่ฝึกฝนมามากกว่า สามร้อย ชั่วโมงของมึง แค่ สามร้อย ชั่วโมงมึงทำเป็นอวดเหรอวะ หุบปาก ถ้าเรายิงมอนแบบยิงยิงยิงปังปังปังกดรัวๆใส่หมดแม็ก และคิดว่าเดี๋ยวมันก็ตาย เรียบร้อยนะครับ แขกตี้ ถ้าทำแบบนั้นทั้งเกมของจะไม่พอสู้กับบอส อาจจะสู้ได้แหละ แต่เหินขึ้นคอแน่ ทางให้ดีคือต้องเล็งและยิงที่หัว จะสร้าง damage ได้มากกว่ายิงช่วงลำตัว หรือตรงส่วนอื่นๆ ในตอนเล่นแรกๆ เมื่อผมยิงศัตรู ผมก็เริ่มยิงที่หัวเลย เพราะมันคือสัญชาตญาณนักล่าระดับสูงของผม ที่ฝึกฝนในเกมหมาที่เรารักอยู่ทุกค่ำคืนมาเป็นอย่างดี เหตุการณ์นั้นมันทำผมนึกย้อนกลับไปเมื่อคืนวันวานเพื่อนมันพาชวนผมมาเล่น
โอ้ยเหี้ย
Valorant ในตอนนั้นผมยัง rank bronze โง่ๆไร้ประสบการณ์และทุกครั้งที่ผมซื้อปืนดีๆได้ที่ให้กระสุนมา หกสิบ นัด ผมคิดทุกครั้งว่า หกสิบ นัดแม่งจะไปพออะไร เพราะผมชินกับแนวเกม Overwatch กระสุนมันให้มาไม่จำกัด และเกมนี้กว่าผมจะยิงศัตรูตัวหนึ่งให้ตาย ผมใช้เกือบ สิบ นัดตลอด และเกมเหี้ยนี่ต้องคอยยิง object ตาม map หรือ skill ต่างๆของฝั่งตรงข้าม ซึ่งมันไม่เคยพออยู่แล้วถ้าเล่นแบบนั้น ทุกรอบที่ผมตายผมก็มานั่งดูจอเพื่อนเล่น และทุกครั้งที่สลับจอมาดู กระสุนแม่งเหลือเหลือจนจบราวเสมอ แม่งยิงเหมือนแม่งงกกระสุนอะมันเหลือกระสุนขนาดนั้นได้ไงวะ เลยถามมันไป มันบอกว่า มึงต้องเล็งที่หัวเพื่อให้ศัตรูตายทันที หรือให้มันเจ็บมากที่สุดก็ได้ อะไรที่ไม่จำเป็นต้องยิง ก็หลบมาก่อนก็ได้ ใช้ดิ game sense อะ ไอ้ควายรู้จักปะ game sense อะ มึงมันโง่ไง สมองอะหัดใช้บ้างดิ ไอ้เหี้ยโง่ ใครที่คิดว่าผมจะด่าพ่อมัน และไม่สำนึกในสิ่งที่มันพูด ใช่ ผมก็เลยเอาสิ่งที่เพื่อนรักของผมบอกนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่แค่กับเกม Valorant แต่มันรวมไปถึงเกมที่ผมเล่นแทบจะทุกเกม เกมนี้ก็เช่นกัน คอนเซปต์มันประมาณว่า ให้เราบริหารทรัพยากรที่มีให้ดีที่สุด โดยใช้ทั้งการสำรวจ การสังเกต ทักษะการตัดสินใจ และความแม่นยำ ผสมผสานเป็นความท้าทายที่เกมนี้มอบให้ มันเป็นรสชาติที่เผ็ดแต่ก็อร่อย จนให้เราติดใจและอยากจะมากินซ้ำ ดูเหมือนเป็นอะไรที่หอมหวานใช่ไหมครับ แต่เกมนี้รสชาติมันจัดไปหน่อย กินได้ห้ามื้อก็น่าจะเลี่ยนแล้ว เพราะผมจบเกมนี้ไปเอ่อจำไม่ได้แล้วว่ากี่รอบ แต่เล่นเกือบ ห้าสิบ ชั่วโมงได้ละ ซึ่งกูเริ่มจะอ้วก มันอร่อยก็จริงในช่วงแรก แต่นานเข้ามันก็เริ่มจะไม่ใช่แบบนั้น เพราะอะไร ระทึก แต่แค่ช่วงแรก เหมือนจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของซีรีส์เกมนี้มั้ง ที่ในช่วงนั้นภาค ห้า และ หก มันเริ่มจะออกแนวแอคชั่นมากเกินไปจนไม่น่ากลัวแล้วทั้งที่เกมมันเริ่มมาจากความน่ากลัว ในภาค หนึ่ง สอง สามตอนเด็กเนี่ย ผมนั่งดูพี่ชายข้างบ้านเล่น กูกลัวมากตอนนั้น ดีนะยังไม่ขี้แตก พอโตมาก็เลยลองซื้อมาเล่นเอง ถึงจะเป็นเกมเก่าแล้วสำหรับผมในตอนนั้น เพราะสมัยนู้นที่ฮิตกันมันก็จะเป็น Left four Dead Five Nights Dead by Daylight อะไรอย่างงี้ มันน่ากลัวนะ แต่ไม่ระทึก เกมนึงก็ตุ้งแช่บ่อยจนออกแนวน่ารำคาญแทน กับอีกเกมนึงที่มันเล่นแบบแนวออนไลน์ได้ พอเล่นกับเพื่อนความกลัวก็ลดลง ไม่เหมือนเกม single player ที่เราต้องพึ่งแค่ตัวเอง ถ้าเราคิดตลอดว่าข้างหน้าเดินต่อไปจะเจออะไร มันทำให้เราเกิดอาการกลัว กังวล แล้วเริ่มจินตนาการว่าว่ากูจะโดนอะไรตอนไหนวะ มันเลยระทึก พอได้ลองเล่นมันก็เป็นเกมที่สนุกมาก มันทำให้ผมระแวงในทั้งเกม กลับมาที่ภาค เจ็ด มันก็ระทึกมาก เกมมันใส่สุดตั้งแต่ สิบ นาทีแรก ในช่วงเวลานั้น เกมมันทำผมเครียดจนมือสั่นได้ แล้วผ่านไปเจอกับปลาแจ็คที่ไล่ล่าเราแบบกัดไม่ปล่อย ยิ่งสร้างความกดดันให้ผมระดับรถแห่ หัวใจผมเริ่มเต้นเร็วมากขึ้น ตอนนั้นคือผมโลกไปหมดไม่รู้ว่าต้องทำอะไร แต่ต้องทำอะไรสักอย่างละ เป้าหมายแรกที่เราต้องทำคือ หากุญแจมาเปิดใต้ถุนบ้านเพื่อมุดไปห้องซักผ้าฝั่งตรงข้าม แต่กูได้กุญแจมาในจังหวะที่ป๊ากำลังไล่ล่ามาติดๆ กว่าตัวละครเรามันจะเปิดประตูได้ กูโดนปาแจ็คจับถกกางเกงแล้วตบหน้ากูก่อนทีนึง ก่อนที่ตัดขากูไปทั้งอย่างนั้น ครั้งแรกที่กูเห็นตอนนั้นขี้กูแตกเต็มกางเกงเรียบร้อยแล้ว แล้วป้าแจ็คก็เอายามาให้เราเพื่อให้เราเอายามาต่อขาแล้วมาวิ่งเล่นกันอีกรอบ มึงดู มึงเห็นไหมว่าแม่งโรคจิตและน่ากลัวขนาดไหน เราผ่านตรงนั้นมาได้ เราก็ได้สู้กับป๊าอีกรอบในโรงรถ อันนั้นคือการต่อสู้ที่จะวัดความสามารถของเราโดยแท้ กูวิ่งวนกับปาแจ็ครอบรถเป็นดบโดนเลยถ้ามีไม้ให้พับด้วยจะดีมากแคปคอม พอสู้ชนะแล้วดูเหมือนว่าน่าจะจบแล้วแต่อย่าหลงระเริงคิดไปไกลเพราะเกมมันกำลังหลอกว่าเราได้เปรียบทั้งที่จริงกำลังเสียเปรียบอยู่ในจังหวะนั้นแจ็คได้ลุกขึ้นมาหยิบปืนเราและลั่นไกเข้าไปที่ตัวเองจนหน้าเละไปครึ่งหนึ่งทำให้ผมเอะใจและสงสัยว่าเอ๊ะไอสัตว์กระสุนกูหมดไปแล้วมันยิงได้ยังไงวะ เฮ้อช่างมันแล้วก็ไปต่อจนถึงห้องน้ำชั้นสองจู่ๆแจ็คก็โผล่มาทั้งที่น่าจะตายไปแล้วทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เผชิญหน้าอยู่นั้นไม่ใช่มนุษย์ นี่คือความระทึกที่โคตรถึงเลือดถึงเนื้อแบบที่ผมอยากได้มาก แล้วมันก็สุดยิ่งขึ้นเมื่อเราไปเจอกับป้าแจ็คในห้องเชือดที่ป้าคว้าเลือดออกมาน่าจะเป็นฉาก boss fight ที่ดีที่สุดอันดับต้นๆของ อาร์ อี เพราะแม่งสุดจัดประหลัดไม่ต้องบอกไอสัตว์เดี๋ยวกูบอกเอง แต่พอผ่านต่อจากตรงนั้นความพีคมันก็ drop ลงเรื่อยๆความระทึกเริ่มจางตอนสู้กับป้ามาร์กาเร็ตหรือตอนเล่นเป็นมีอาก็สู้ช่วง quarter แรกของเกมไม่ได้ ถ้าให้ผมเดาผมเดาว่า Capcom คงไม่กล้าใส่สุดกับเกมที่จู่ๆก็เปลี่ยนแนวจากบู๊ Call of Duty กลายมาเป็นแนวสยองขวัญไล่ล่าแบบ Outlast ทีมงานคงกังวลว่าถ้าใส่สุดแล้วผลลัพธ์มันออกมาแย่ก็คงไม่ดีเลยลองหยอดให้ผู้เล่นว่าชอบไหมและผลตอบรับก็คือชอบมากผมก็ชอบมากชอบแบบว่าที่กลับมาเล่นซ้ำหลายรอบแต่ก็อย่างที่ว่าไปมันก็สุดแค่ช่วงแรกหลังจากนั้นมันก็ไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่ ขนาดปรับโหมดยากสุด Madhouse ก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่ที่ต้องชมคือการนำเสนอของเกมนี้การนำเสนอของเกมนี้ผมชอบมากเขาค่อยๆเล่าตัวละครร้ายอย่างไอเด็กเอเวลิน ที่ค่อยๆบิวสร้างปมสร้างแรงบักหรือสร้างแรงผลักดันทำให้ดูสมเหตุสมผลเพราะที่เกิดเรื่องเลวร้ายทั้งหมดนี้มันเกิดมาจากการกระทำของเด็กที่มีอำนาจเกินควบคุมหรืออย่างแจ็คที่ไล่ล่าเรามาตลอดทั้งเกมแต่ทั้งที่จริงเป็นคนดีแบบที่เราเกลียดไม่ลงเขาแค่เป็นเหยื่อของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ภาพ ภาพของเกมนี้คือสิ่งสำคัญที่บ่งบอกถึงธีมและแนวเกมซึ่งเหลือเชื่อมากว่าภาพยังดูสวยอยู่เลยทั้งที่เป็นเกมจากปี สองพันสิบเจ็ด อายุวันโนสุขังพลังมันก็มาประมาณเอ่อแปดปีได้แล้วแต่ให้ความรู้สึกยังไม่ตกยุคเลยแถมไม่กินเครื่องด้วยทั้งที่คอมเครื่องเก่าผมใช้ ซี พี ยู Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี ไม่มีการ์ดจอแยกเล่นไหวแบบปรับภาพมีเดียมไม่มีกระตุกแบบตลอดทั้งทาง ต้องขอชม engineer เลยครับที่ optimize เกมได้สวยและลื่นขนาดนี้ ภาพสีแสงให้บรรยากาศชวน อีขี้ขี้สวยสมจริงเอาไปเลยเก้าเต็มสิบหักไปหนึ่งถ้ามีขี้ติดมืออีธานมาด้วยกูจะให้เต็มเลย แต่คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าภาคเจ็ดคือส่วนสำคัญที่ทำให้รีเมคที่ตามออกมาชนะใจแฟนแฟนซีรีส์ อาร์ อี อย่างมากและดึงดูดกลุ่มผู้เล่นหน้าใหม่ที่อยากลองสัมผัสเกมแนวนี้ ส่วนไอ้เฮียนี่ คิดคิดซะว่าเป็น ดี แอล ซี ภาคสองแล้วกันและนี่ก็คือ Resident Evil เจ็ด เกมที่มอบประสบการณ์ที่สุดระทึกที่ผมจะไม่มีวันลืมและจะมีพื้นที่ในใจผมเสมอ ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสความหลอนแบบนี้อยากชวนให้เปิดใจแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเกมนี้ถึงเป็นตำนานที่ต้องเล่นสักครั้งในชีวิตถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า มีหยก ต้องลวก
This fucking family.